กระโปรงนะคะ กระโปรงเพนซีค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ผึ่งให้ดูหน่อยได้ไหมคะผึ่งให้ดูหน่อย
ผึ่งให้ดูก็
ข้างใน
ขยับออกหน่อยลูก ใกล้ๆแม่หลายบอก เพราะว่าติดโควิดได้เนี่ย
นี่ค่ะ
แล้วก็ใส่ก็แบบนี้นะคะ อันนี้ก็กางเกงนี่ก็สวยสวยค่ะ เท่ด้วย
<laughs>
อันนี้ก็350พร้อมส่งนะคะ 350พร้อมส่ง
ค่ะ
อันนี้
มันใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เพนซีนะคะเพนซีค่ะ กระโปรงนี้เล็กใหญ่ใส่ได้หมดนะคะ เพราะว่ามันมี อย่างนี้ค่ะ ป้าคำใสก็อ้วนอ้วนแต่ว่าใส่ก็สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เอวก็42ไม่ใหญ่ค่ะ42คนอื่นเขาเอว24 27 30กว่า แต่ป้าคำใส42นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ หมุนหมุนหมุนเหมือนมะคางนะคะ
ขอดูตรงนี้หน่อยได้ไหม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สวยด้วย
โอเคค่ะ
ถ้านั้นก็จะเลือก นะคะ ถ้าใส่เสื้อคลุมก็จะเลือกนี่ค่ะ เสื้อคลุมของมัน
ไปทางใดแล้วเสร็จแล้วนี่
มา
นี่เป็นเสื้อคลุมใช่ไหมคะ
จ้าใส่ทับกันไปเลยค่ะ อันนี้มันมีกางเกงอยู่ข้างในมันเลยใหญ่ค่ะ
918
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
100 คูณ 100
แต่ป้าคำใส่เตี้ยมากค่ะ ถ้าคนสูงก็จะสวยมากเลยค่ะ
โอเคค่ะแบบเอวมันไม่เท่ากันทุกคนนะคะ
สวยมากมาก
ก็ถ้าแบบคนเอวเล็กก็ใส่ได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
เอวเล็กเอวใหญ่ใส่ได้หมดค่ะ
ไม่ได้ส่งตัวมันออกมาแต่ตัวเดียวสิครับ
สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่700ค่ะ
ทั้งชุดใช่ไหมคะ
ถ้าเอาเป็นชุดก็ลดให้ค่ะ ลดให้เลยนะคะ
ทั้งกระโปรงทั้งเสื้อนะคะ
ค่ะ จะลดให้เลย เพราะว่าตอนเช้านี่ลดให้อยู่แล้วค่ะ นางแบบนะคะ เดินแบบค่ะ สวยเหมือนคนแก่อายุ65 ปีค่ะ ใส่ตัวนี้แล้วเหมือน16 ปีนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้องสีนี้เนาะโอ้ยโซทีละสองเนาะ
ค่ะ
โลภมากจะลาบหายนะคะ
ข้างในก็จะเป็น ผ้าแบบนี้ ไม่หมายถึงข้างในตรงนี้
จ้ะ จ้ะ
เป็นกระโปรงแฟนซี อันนี้เป็นข้างใน
ข้างในค่ะ350พร้อมส่งค่ะ
ค่ะ300พร้อม50พร้อมส่งนะคะ ตัวนี้
ถ้าเอาเยอะก็ลดให้นะคะ ถ้าเอาเยอะลดให้ค่ะ